ก็สวัสดี สมาชิกทุกท่านที่ติดตามช่อง เฮียเล็กพาไปดูนะครับ วันนี้ผมก็ จะเอาพระสมเด็จนะฮะชุดใหญ่ได้ดีที่ส่งประกวดในงานPSDA Award ครั้งที่ 5 ของอาจารย์ ที่อาจารย์โจ๊กจัดประกวดนะได้รางวัลที่ 1 มาชุดใหญ่ได้ดีชุดนี้ มาเข้ากล้องขยายให้สมาชิกได้ชมกันนะ ทั้ง 3 องค์นะ 3 พิมพ์นะ ก็ จะมีพิมพ์นะอันนี้พิมพ์เจดีย์นะ มาดูว่าเนื้อพระประกวดพระที่ได้แชมป์นะรางวัลที่ 1นะ จะสวยงดงามขนาดไหนนี่พิมพ์เจดีย์นะ นี่คือพิมพ์เจดีย์นะ
พี่ออกไปปิดไฟด้วยนะ
โอเค
ออกหน้านี้นะคนนั้นผมล็อกแล้ว
นี่คือพิมพ์เจดีย์นะฮะ พระที่ได้รางวัลที่ 1หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี่พิมพ์เจดีย์ เดี๋ยวเข้ากล้องขยายดูนะ โฟกัสเท่าไหร่ นี่พิมพ์เจดีย์ ด้านหลัง ต่อไปก็ พิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะฮะ นี่คือพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ พระที่ได้ รางวัลที่ 1จากการงานประกวด PSDA Award ครั้งที่ 5 นะฮะ พิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะฮะ ด้านหลัง แล้วก็ต่อไปก็เป็นพิมพ์ ใหญ่นะ พระชุดนี้เป็นพระคัดนะฮะ ผิวมะกอก โทนเดียวกันหมด เนื้อพระโทนเดียวกันที่ส่งไปประกวดตัวนี้นะชุดนี้นะองค์นี้นะ3องค์นี้ นี่คือพระที่ได้รางวัลที่ 1นะ ในงาน PSDA Award ครั้งที่ 5 ที่ผ่านมานะฮะ สวย คมมากนะครับ แล้วก็ ส่วนนี้คือ บัตรประจำตัวพระ ของทั้ง3องค์นี้นะ มีรายละเอียดหมดนะ ว่าเป็นพระชุดประกวดชุดใหญ่ได้ดีครั้งที่ 5 งาน PSDA Award นะ แล้วก็มี ด้านหลังจะเป็นพระประจำองค์ รูปประจำองค์พระหมายเลขประจำองค์พระนะ ก็ทั้ง3องค์ก็จะมีเหมือนกันนะ จะบอกหมดเลยนะว่าเป็นพระ พิมพ์อะไรเนื้ออะไรนะ นี่นะ นี่ก็เช่นเดียวกันนะ นี่ของพิมพ์ใหญ่นะ ก็มีบัตรประจำตัวพระ ซึ่งเป็นงานมาตรฐานนะของ PSDA ท่านอาจารย์โจ๊กจัดนะเดี๋ยวเราไปดู กล้องขยายกำลังสูงกันว่าทั้ง3องค์เนี้ย เป็นยังไงบ้างเนื้อหานะ ไปดูที่กล้องกำลังสูงนะฮะ เดี๋ยวองค์แรกผมจะ เอาองค์ พิมพ์ใหญ่ ขึ้นกล้องให้ดูก่อนนะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่เนื้อหาของพระพิมพ์ใหญ่ เป็นเนื้อหนึกแกร่งนะเป็นพระที่ เรียกได้ว่าเป็นพระ บริสุทธิ์นะฮะพระไม่เคยผ่านการใช้อยู่ในหีบมาตลอดตั้งแต่ สร้างเสร็จก็บรรจุหีบเลยนะ
เนี่ยไม่มีคนมันมี
อ๋อคุณพี่บูชาผมยังอยู่โอเค
องค์นี้มีแมงกินพระอยู่ด้วยนะฮะอยู่ด้านมุมบนนี้แมงกินพระยังอยู่ตัว นี่นะ เนื้อหาจัดจ้านมากหนึกแกร่งนะ
อันนี้ใครเข้ามาขายเนี่ย
ดาว
อะไรเนี่ยอะไรคืออะไร
น้ำพริกไอ้นั่นไง
กุ้งเสียบ
ไม่ใช่ไอ้
ไตปลาแห้ง
ไตปลา
จะเห็นว่า
น้ำพริกไตปลา
ใช่แล้วก็ กากหมู
องค์นี้มีจะเห็นอง
ชวนแม่บ้านมานั่งในนี้ก็ดิพี่เรียกแม่บ้านบอกแม่บ้านมานั่งที่แอร์เย็นหน่อย
ค์นี้จะเห็น
มานั่งตรงนู้นไม่มีที่นั่งอะยุงกัดโอ้พี่มานั่งนี่เถอะยังเปิดอยู่
จีวรท่าน สังฆติ นะ เราจะมีเม็ดมวลสาร เป็นองค์พระเลยนะฮะ
จะปิดแอร์แล้วเหรอ เดี๋ยวเข้ามาปุ๊บจะได้ปิดแอร์
นี่คือพิมพ์ใหญ่ในชุดที่ใช้
ยังไม่ได้ส่ง เมื่อคืนได้ไปไม่ได้ส่งเมื่อกี้แวะไปที่บ้านไปหยิบมาเลย
ที่ส่งไปประกวดนะฮะ เรามาดูเนื้อหา
มีการแวะมีการแวะอย่างเงี้ย
เนื้อหาขยายนะฮะ
ไม่แวะกับสินค้าก็ไม่ได้ดิ
นั่นก็รู้
เดี๋ยวไม่ต้องเดินอยู่
เนื้อหาลึกๆน่าจะเป็นพระยุคปลายแล้วตัวนี้ฮะเพราะว่าเม็ดมวลสาร
แล้วเอาอะไรมาดูดิ
เฮ้ย
ละเอียดนะฮะ
จะส่งมุ้งนั้นไปไหนล่ะ
อ๋อส่งโฟโต้หน่อย
ส่งมาเลยส่งมาเลย ผมไม่หรอกที่ผมเอานี้เพราะอะไรรู้ไหม ผมเคยมีองค์หนึ่งแล้วผมถูกขโมยไป
อืม
ไอ้ว่านเนี่ยผมมีอยู่แล้ว
อ๋อนึกว่ามีแล้วโอเค
มันไม่ไหร่เท่าไหร่
ไม่รู้ ต้องคุยกับเขาเอง เราก็ไม่กล้านั่น พูดไปเดี๋ยวไม่ได้ขึ้นมาหรือ
แม่เดี๋ยวให้คุณปั๊บเขาช่วยนะ
ว้ายผมจะเอาตัวไม่รอด
พอครับ
ครับ
ผม
ราคาตามนั้นเลยลูก
ไม่มีราคาบอกพอผมไม่รู้ราคา
ไม่มีบาร์โค้ดฮะ
นี่คือเนื้อพระนะฮะ
5,000
แล้วก็เม็ดมวลสาร
5,000เหรอ
ไม่มีราคาบอก
ที่อยู่ในองค์พระนะฮะ
ไม่มีราคาบอก
นี่เราขยายเป็นประมาณ 2,000 เท่านะถึงจะเห็นเนี่ย จริงๆแล้วองค์เนื้อองค์พระจะเป็นเม็ดละเอียดนะฮะ
นี่มีราคาบอกใส่กรอบแล้วด้วย
มี
กรอบเลี่ยมทองด้วย
น้ำเกลี้ยงนะฮะ
พิมพ์ชะลูด
ที่เคลือบอยู่ตามหลุมร่องลึกๆมีแคลไซต์ขึ้นข้างๆองค์พระ
อ๋อ อ๋อลงอันนี้เหรอ
นะนี่คือเกศทะลุซุ้มนะองค์นี้
ชอบคำนี้มากเลย
ชอบก็ให้
เป็นโบราณ
ไม่ถ้าชอบก็ให้ผม
สัตว์คู่เป็นคล้ายๆสัตว์คู่
ถ้าไม่ชอบเก็บไว้ โม้แหละ
อันนี้คือแคลไซต์ที่ขึ้นในองค์พระนะโอ้โหใหญ่ประมาณ 2,000 เท่านะ นี่นะเนื้อหามวลสารนะ
ผมไม่โกหกหรอก
เนื้อเขาซุดไปก็บอกกระถางทูบ
ดูข้างๆซุ้ม ร่องข้างซุ้มนะจะมีพวก
รู้ไหมเขาเรียกพิมพ์อะไรอ่ะ
น้ำเกลี้ยงพวก น้ำมันตังอิ้วที่เขาถูกขับอยู่ตามร่องตามเหล็ก
ฮะ บอกคุณผมเนี่ย <coughs> ปกคุดเสียนบาทฐานหมอน
แล้วก็จะมี
เอา
เม็ดมวลสารละเอียดเป็น
รู้ให้
แล้วมันมา
พระซุ้มกอนะ
หายไง
อยู่ในขอบอยู่ในกรอบท่านนะ
เอา
เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดพระซุ้มกอนะ
พี่กูรั่วอยู่หายวันนี้เป็นไรวะเนี่ย
เรียนพายุปลานะ
แม่ตะกี้มันขับรถอยู่ด้วยนั่นนะ
มวลสารจะละเอียดนะ
แล้วเราแขวนพระด้วยไง
คุณพี่ผมขอองค์นี้ได้ป่ะผมไม่ได้ไปเลยวันเมื่อคืนเนี่ย
ไม่ได้เลย
ผมไม่ได้พิมพ์นี้แล้วผมไม่หยิบผมไม่รู้ว่าไม่หยิบอ่ะ
เราก็ไม่ได้
<coughs> ผมได้แต่พิมพ์อย่างนี้ไปหมดเลยเนี่ย
มั่ว มั่วหมดทั้งนั้นแหละ
เออเนี่ย
นี่เราก็มั่วเขาว่า
ผมขอองค์นี้นะ
นี่คือเนื้อหา
ผมชอบพระ
ไม่ให้
ของพระที่ส่งประกวดได้รางวัลที่1นะฮะ
เนื้อแบบนี้
เนื้อหาเป็นนี้ไม่เข้ากล้อง
ไม่ให้
2000x นะเป็นพระบริสุทธิ์
เป็นบ้า ไม่ใช่
แคลไซต์ขึ้นมาปกผิวพระหมดข้างล่างหมดนะ
ไม่พาหาย
อยู่ข้างนอกเปล่าคุณพี่
ไม่เห็นเนื้อพระข้างล่างเลยฮะเนี่ยฮะมีเหล็ก
ไม่ใช่เมื่อกี้นี่เราใส่ไม่ผสมดินนั่นนะ
ไหล เหล็กไหลเงินยวง เม็ดเล็กๆนะฮะเงาเงาวาว มีพระซุ้มกอนะมีพระซุ้มกอของพระพุทธเจ้า ใสงอกระเบิดก็มีนะฮะ
ปั๊บ อาปาเช่นี่ไม่มีทอทหารนะ ใช่ไหม อันนี้ของใครสร้าง
ไม่ฮะอาปาเช่ <coughs> หน้าอาปาเช่เนี่ยมีทั้งทอทหารออ่างหอนกคู่อะไรมีฮะมีเยอะแยะ
ทอทหารนี่ของปู่ทิมใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่มีอ่ะ
นี่
หมายถึงยังไงฮะ
หมายถึงจะมีทอทหารทอทหารที่ไม่มีทอทหารไม่มีทอทหารนี่ข
มีเม็ดทอง ที่ทองล่าง
ก็มีฮะ ไม่มีทอทหารก็มีทอทหารก็มี
องปู่ทิมใช่ไหม
เม็ดทอง
ก็หลวงปู่ทวดดีครับ ไม่ใช่หลวงปู่ทิมต้องเรียกเจ้าคุณทิม
ปู่ไม่ปู่ อ่า
ปู่ทิมสร้าง
อ่า ปู่ทิมสร้าง
<coughs> เจ้าคุณทิมสร้าง
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
ถ้ามีทั้งไม่มีทอทหารมี
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม
ใช่ครับมีออ่างฮอนกคู่มีฮะ
เหล็กไหลปีกแมงทับนะก็มี
แล้วหลังหนังสือมีเสาโทรัฐอ่ะ
เหล็กไหลปีกแมงทับก็มีนะ
หลังเสาอากาศอ่ะ
เสาเออเสา
นั่นนะครับทันหมดครับ
อืม
<coughs> มันจะเป็นรุ่นอย่างเงี้ย
ตรงซอกแขนท่านนะฮะ
หนึ่งอาจจะมีรุ่นกรรมการ
ซอกแขนองค์พระนะ
รุ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ปู่ทิมเขาทำพิธีปลุกเสกให้ไง
จะมี
อืม
อ่ะสมมติพี่เป็นกรรมการผมก็กรรมการถูกป่ะ
ครับมีแคลไซต์งอก ขึ้นติดผิวพระอยู่นะ
ผมก็อยากทำพิมพ์มาอยากกดบ้างอ่ะอยากมีรายได้อะไรเงี้ย
ต้อง สารคติ
อืม
แล้วก็ทำออกมาปุ๊บแต่ว่าต้องไม่เหมือนกับ
สารคติองค์พระ
ของเจ้าคุณเขาใช่ไหม
อืม
อ่ะแล้วเราก็จัดจำหน่ายอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
เข้าใจความหมายเนาะ
มีเม็ดทองด้วยนะ
เจ้าคุณหมายถึงใคร
เจ้าคุณคือเจ้าคุณทิมท่านเป็นเจ้าคุณ
อ๋อ
มีเม็ดทองด้วยนะ
<coughs> จะไปเรียกหลวงปู่ทิมเขาก็นึกว่าหลวงปู่ทิมนี่เดี๋ยววัดละหารไร่เลย
อ๋ออันนี้เจ้าคุณทิม
เจ้าคุณทิม
เอานะก็ดูอะไรดูไม่เลิกเยอะอ้าว
นี่คือด้านหลังพระนะครับ
เซียนเซียน
มีเม็ดทองนะเห็นไหม
กำลัง อัดถ่ายทอดสด
นี่นะพี่โบ๊ท
เม็ดทอง
พี่โบ๊ท โบ๊ทไอเนี่ย โบ๊ท
เขากำลังอัดกำลัง
บ๊อบ
ฮะ
ทำคลิปอยู่
เนี่ยเดี๋ยวเผื่อเช้ามาเนี่ยอยู่นี่นะ
อัดคลิปอยู่
โอเค
เนี่ยที่วางหน้าหลวงปู่อะ
ครับ
เอาขอเทปปิดปากหน่อยได้ไหมเนี่ย ไว้อัดคลิปอยู่ตะโกนโวกเวกเวกเฮ้ย
เริ่มใหม่ลูกพี่เชื่อผมเลย
เริ่มไป
คัดคัด
คัดแล้วคัดแล้วไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
คัดคัดคัด เทปนี้เสียแล้ว
ด้านหลังพระนะครับจะเห็นเม็ดทองนะฮะเม็ดทองใส่ทองนะอยู่หลังแคลไซต์อยู่นะฮะเห็นไหม2 เม็ดเนี่ยอยู่หลังแคลไซต์นะแคลไซต์ขึ้นมาครอบปิดองค์พระอยู่ เม็ดสายทองนะฮะ อยู่ที่หลังองค์พระ นี่ก็คือพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ในชุดใหญ่ได้ดีที่ส่งประกวดนะด้านหลังนะ เหล็กไหลปีกแมงทับก็มีใช่ไหมฮะ แล้วก็พวก พระสมกอเหล็กไหลเงินยวง อยู่หลังองค์พระ
ผมยังเสียดายไม่หายเลยแม่งขโมย
มาดูด้านขอบข้างพระกันนะครับ
ไป
พี่เขาหยิบพระสวยทุกองค์เมื่อคืนเราหยิบไม่ได้อย่างนี้เลย
ของใครหยิบอ่ะ
เราไม่เห็นกลางคืนตาเราไม่ดี
อ๋อ
นี่คือขอบพระนะฮะ เป็นธรรมชาติมากเนื้อหนึกแรงเดียวนะฮะ มียุบย่นย่อที่ขอบพระ
ว่า
นี่ไม่ใช่
นะฮะ นี่คือธรรมชาติของพระเก่านะ เห็นขอบบังคับกระจกแม่พิมพ์แม่พิมพ์ แม่พิมพ์หีบนะที่ แกะสลักองค์พระนะขอบก็อยู่ ส่วนด้านข้างนี่ก็เป็นขอบพระ
พิมพ์สะดุ้งฝักอันนี้สวยมากเลย
นี่พิมพ์อะไรไม่รู้
มีหลุมมีบ่อตรงไหนที่เป็นหลุมก็
พูด
จะมีว่านมีน้ำว่านน้ำมันตังอิ้วอยู่ในหลุมนะฮะแต่ สวยงามครับขอบพระ นี่นะ
เอากระเป๋า
เป็นเม็ดมวลสารนะมีเม็ดผงวิเศษนะ ขอบพระนะฮะ ขอบด้านบน ขอบด้านบน
อืม
ขอบด้านบน เป็นธรรมชาติสวยสดงดงามมาก นี่นะ ด้านล่าง
เป็นพุทธฝักครับฝักเงินฝักทองใส่ไห
อืม
ใส่หม้อใส่เรือน
เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม
เขาทำเป็นกุศโลบายให้ดูว่าให้ขยันทำมาหากิน
พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม
อืม
เก็บกระเก็บหอมรอมริบใส่หม้อใส่ไหใส่กระบงเอาไว้เงินทองเนี่ย
พิมพ์ลงพุทธนะ
อืม
เก็บเป็นพระพุทธ
องค์นี้พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม
สององค์ก็ฝักใส่หม้อใส่ไหนี่ไง
นี่คือ
อยู่ที่ไหน
อะไร
หนึ่งในชุด
อยู่ที่ไหนลูกพี่
พระ
อยู่ที่บนต้นชวนชม
ใหญ่ได้ดี ต่อไปพิมพ์ที่สองนะ
อันนี้ก็สวย สะดุ้งฝัก
องค์ที่สองนี่เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะเส้นด้ายใหญ่
อันนี้พุทธฝัก ฝักเงินฝักทองใส่ไหใส่หม้อใส่เรือน
องค์นี้ฐาน
อันนี้คนละองค์นะเพราะว่าเหมือนกัน
อะไรพุทธฝักอะไร
เหมือนชั้นล่างนี้จากอะไรเป็นฐานเปิดนะครับ
นี่พุทธฝักเหมือนกันฝักสององค์ไงเป็นพระพุทธสององค์ฝากเงินฝากทองใส่ไหนี่ไงแล้วข้างเนี้ยก็เป็นมาให้มาเป็นนะ
นี่คือพิมพ์เส้นด้าย วงแขนขององค์ท่านจะเหมือนลูกพีชนะ
คนละองค์ดิ
เป็นวงเหมือนลูกพีชนะ
มันเหมือนกันน่ะ เอาไม่เชื่อดิ
ก็คือตั้งใจให้มันเหมือน
เอา
เนื้อตกแต่งน้ำมันตังอิ้วขัดมาที่ผิวพระ
ไอ้กูก็ดีใจ
เพราะว่าเป็นพระบริสุทธิ์พระที่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะ
พวกตั้งใจเหมือนกันอีก กูละเซ็ง
เป็นพระอยู่ในหีบมาตลอดตั้งแต่สร้างนะ
เขาส่งคน เขาส่งคนศรีภรรยาเขาคุยไอ้นั่นกันอยู่
เป็นเม็ดทรายทองนะ
เอามาแลกกันมา
ทรายทองของ
เอาอะไรแรกอ่ะผมไม่ได้เอามา
พระนะ นี่คือพระชุดเดียวกัน
เดี๋ยวข้างมาอยู่ในกระเป๋าพี่
ที่สร้างในวาระเดียวกันแล้วก็
ไม่ได้ฮะเอาเลยมานั่ง
หยิบมา
เนื้อหาเดียวกันสีเดียวกันหมดเลย
รอพรุ่งนี้มะรืนนี้คนนอนไม่หลับ
ไม่ได้เดี๋ยวไม่นั่นอยู่
คนนอนไม่หลับ คนนอนไม่หลับเลยมันก็ให้มันก็ต้องให้
เดี๋ยวสองมือ อืม โอ้ยลืมเอาพระไอ้นั่นมา
ผมถ่ายคลิปแบบธรรมชาติมากครับมีเอฟเฟกต์บ้างนิดหน่อยนะมันเสียงมดเอฟเฟกต์ประกอบ เป็นธรรมชาติ
อะไรลืมก่อนอ๋อแต่ดีพอดีแต่ไม่มาพรุ่งนี้มาเปล่าไม่รู้
องค์ไหนของผมวะ
รู้กัน
เนี่ยเราองค์เนี่ยองค์ไหนของผม
มีเม็ดทรายทองด้วยนะ อยู่ตรงซอกแขนของท่านนะ
แต่พี่เสียดายน้อง
โอ้
ด้านล่างนี่องค์เม็ดหนึ่งนะ
เจ้าชู้ชิบหาย ทำไมเป็นคนเจ้าชู้ขนาดนี้
นี่พิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะ
บอกให้ป้าเลือกองค์หนึ่งแล้วมาให้ปางเลือกองค์
เนื้อหาหนึกแกร่ง
สองคนเนี่ยนะเขา
ขัดน้ำเกลี้ยงลายมือท่านติดผิวนะบริเวณรอบของพระ
เราไปถึงเราไม่ทันเขา เราก็บอก ป้าหยิบให้พี่องค์ปางหยิบให้พี่องค์
ด้านหลังของพระ
เนี่ยเขาหยิบมา
เป็นผิวสังขยานะ ผิว
ไม่
ลักษณะมันคู่กันใช่ไหมล่ะ
สังขยา
โอ้ถูกคุณจะมาอ้างเลยเขาแบ่ง
เอ้า
ผิวสังขยาผิวมะกอกสุกนะฮะ
ก็ถามดูเนี่ยเอาอะไร
ก็นะองค์นึง
ผิวน้ำตาลเดือ
สันนิษฐาน เดี๋ยว ตัดสินใจให้
ของดีอะไรบ้างโถ่เอ้ยผมก็รอพี่แบบ
นี่คือพระที่ส่งประกวดได้รางวัลที่หนึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างเงี้ยจัดจ้านมาเนี่ยแกร่ง
หาให้อยู่เนี่ย
ช่วงนี้ผมไปประกวดอมตะสยาม
เห็น
อมตะอยู่ที่ไหนฮะ
เม็ด
เนี่ยอยู่ตรงเสรีไทย
พระซุ้มกอเพชร
อ๋อเสรีไทยอ๋อออกมาตรงนี้เองนี่
แร่เม็ดทรายทองอยู่ในองค์พระนะฮะ
ใช่
นี่คือพิมพ์
อุ้ยอมตะสยามเขาใหญ่นะ
เนี่ยใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่
เออ
มากเลย
ที่ขอบซุ้มหวายก็จะมีเม็ด
อมตะสยามนี่เขาเบอร์ต้นๆเลยนะ
ใหญ่กว่าอาจารย์โจ๊กอีก
พระซุ้มกอนะฮะฝังอยู่
เออเออ
เครื่องตรวจว่า 40
มีเหล็กไหลเงิน
ใช่
กว่าล้าน
ยวงนะฮะอยู่ด้านข้างขอบขอบ
ใช่ อมตะสยามนี่เครื่องเขาโอ้โหเขาเป็นเจ้าแรกของเมืองไทยไง
40กว่าล้าน ก็มันในนี่ ที่ผมไปเพราะว่ากรมศิลป์น่ะก็ไปตรวจที่นั่นแล้วก็
นี่ เม็ดทรายทองนะฮะ 2เม็ดนะฮะ
มันขึ้นโดยตรงกับกระทรวงอะไรสัก กระทรวงอะไร
กระทรวงวัฒนธรรม
แล้วก็ตรวจพวก
มีครบหมดฮะ
ไอ้ศิลปะวัตถุโบราณนะ
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วที นี้ ก็อย่างของอาจารย์โจ๊กยังไปปรึกษาไปอะไรไม่เอาด้วย
อืมอืม
แล้วทีนี้รู้ไหมค่าตรวจพระโดยประมาณต่อองค์นะเมื่อก่อน
2,500 5,000อ่ะ
ไม่ใช่
8,000
ไม่ใช่
รีโมททีวีอยู่ไหน
จ๋าพี่เปียกครับ
นี่
นี่คือขอบพระนะ
อ่ะอันนี้แอร์
รีโมททีวี
ลักษณะขอบ
ที่
แอร์เปล่า
พระทั้งสามองค์จะเหมือนกัน
อันนั้นเอง
น่าจะอยู่ตรงนู้น
คล้ายๆกันนะฮะ เป็นพระที่ทำเนื้อหาพร้อมๆกันนะบรรจุบรรจุ
ประมาณตอน นั้นสัก2 ปีก่อน
ใครปิดทีวีในนี้วะเกียรติ
30,000
กูหามึงมึงไปแอบดูอยู่ไหน
กูเท่าไหร่ตกลงของเท่าไหร่
30,000อย่างต่ำ
เนื้อ จุดย่นนะถ้ามีรอยแตกนะ
หมายถึงว่าพระสมเด็จนะ
มีรอยต่อนะของพระ
บางทีถ้าใหญ่กว่านั้นขึ้นมานิดนึงก็ต้อง ราคาเพิ่มขึ้นนะหมายถึงขั้นต่ำนะตอนนั้นนะ
สวยงามมาก
โดยประมาณสมเด็จอย่างนี้เรานะสมเด็จทั่วไปอย่างนี้นะถ้าใหญ่กว่าก็ได้
กลับก่อนเดียว
30,000
จะไปนู่นก่อนแล้วเดี๋ยวเขาไปทำกันได้ไม่เป็นไร
ตอนเนี้ยณตอนเนี้ย ลงมาเหลือ18,000
ไปเอางาน107ก่อนคือเขาออกมาลงมา
เพื่ออะไรตรวจเพื่อ เขาตรวจวัตถุโบราณ
อ๋อไม่ไม่
เขาไม่ได้ตรวจอายุ
เนื้อมวลสารเห็น
ไม่
เข้าใจไหมแต่ว่าคนส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็ตรวจ
มวลสารที่เป็นสีโลหะที่ยุบย่นลงไปนะ
เอาเนื้อมาพิสูจน์ว่าอายุกี่ปีกี่
ใช
ยุบย่นลงไป่
ปีอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ว่ามีอะไรบ้างมีอะไรอย่างเงี้ย
จากการกดจากการ
ไม่งั้นไป
เฮ้ยมันบอกได้เหรอว่าเป็นอะไร
แห้งไปนะเป็นยุบย่นเป็นทำบ่อนะฮะ
มันบอกได้เป็นว่านเลยเหรอ
คือบอกได้หมด
บอกเป็นว่านได้เลยเหรอ
ใช่
ข้างล่างก็จะเห็นเม็ดพระซุ้มกอนะฮะสองเม็ดนะฮะฝั่งนี้เนื้อพระ
บอกได้หมด แล้ว อย่างเดียวที่บอกไม่ได้ คือเก๊กับแท้
นี่คือพระ ที่
เข้าใจความหมาย
สร้างได้ประณีตมากฮะทำได้ประณีต
ผมเข้าใจ
ก็หมายว่าพระ
มาก
แต่ว่าแล้ว
เขาบอกว่า
ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่
ไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์มันรู้จักว่านได้ไง
ไม่พิมพ์ใหญ่ฮะพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะฮะ
ไม่รู้เพราะว่าตัว คนเนี้ยเป็นด็อกเตอร์นะ แล้วเขาเหมือนกับว่าตรวจ
นี่คือพิมพ์เส้นด้ายใหญ่พระที่ได้รางวัลที่หนึ่งการประกวดงาน
อายุอะที่มันโดนอากาศข้างนอกแล้วกี่ปีอะไรกี่ปีตัว เนี้ย
PSCA Award ครั้งที่5นะครับนี่คือพิมพ์เส้น
อืม
มันบอกหมดเลย
ด้ายใหญ่ต่อไปเราไปดูพิมพ์
อ๋อผมพอจะเข้าใจผมพอเข้าใจพอเข้าใจแล้ว
แล้วเราบอกว่าเนี่ยพระ
เจดีย์
ชิ้นเนี้ยวัตถุชิ้นเนี้ย
นี่คือพิมพ์
เออ
มีอายุ
เจดีย์ครับ
180 ปี
พิมพ์เจดีย์นี้
อ่า
ไม่ใช่คาดการณ์ว่า
สวยงามมากครับเป็น
เขาเพราะว่าไม่การวัด
150 ปีไม่ใช่
พระที่เคย
อายุของปีคือวัดค่าคาร์บอน
ลงรักปิดทองมานะฮะ
เขาก็
ที่ผิวอะที่ผิวมันอะ
แล้วก็แคลไซต์น้ำมันบางอิ้วขึ้นมาเคลือบผิวพระ
ผิวนอกกับผิวใน
ใช่
อีกทีหนึ่งนะฮะ
เขาก็จะวัดค่ามาปุ๊บ
แล้วก็ถ้าเกิดอย่างนั้นก็ถ้าเอาให้ชัวร์ก็ต้องวัดค่าอะตอมจะเจียดเนื้อไปหน่อยนึง
จะเห็น สังกติเห็นจีวรชัดเจนมากฮะ
เอาไปวัดค่าอะตอม
ถูก
จีวร
เพราะว่าอะตอมมันจะแยกออกมาได้เลย
สังกติเห็นชัดเจนมากนะฮะ
เขาเจาะเข้าไปข้างใน
นั่นแหละที่ใต้ฐานด้านนี้ครับ
แข้งขาก็เห็นชัดเจนฮะ
เขาเข้าไปเลย
เขาจะขอหน่อย
แข้งขาขัดสมาธิ
เขาไม่หน่อยละ เข้าไปเลย
หลังเสียง
นั่นแหละเขาไม่รู้หรอกครับแล้วก็จะเอามาแยกอะตอม
ลูกเดียวผงลูกเดียว 6,000 นะฮะ
เอออันนี้ผมเข้าใจ
ใช้เวลาอาทิตย์หนึ่ง
ค่อนข้างสวยงาม
เออ ใช่ มันก็จะค่อยๆวิเคราะห์มวลสารออกมา
ก็ 17,000แต่ถ้าเกิดสมมติ
ลักษณะกายภาพพระนี่ก็คือเป็นพระบริสุทธิ์
18,000 แต่ถ้าสมมติอย่าง ถ้าอย่างผมไป
ตั้งแต่สร้างมาก็ไม่เคยใช้นะ
ก็จะติดให้ 7,000
ถูกเก็บไว้ในหีบนะ
อืม แล้วพี่เคยตรวจไหม
แคลไซต์ขึ้นมางอกดันปิด
แล้วพี่เคยเอาไปตรวจไหม
ผิว
ประกวดครั้งนี้แหละ
ของ
จะตรวจ
แคลไซต์ขึ้นมาปิดผิวของ
ก็คือเดี๋ยวจะรู้ก่อน
พ
ต้อง
วกลักพวก
คือคิดว่าตรวจอะ
เดี๋ยวเสีย 7,000เนี่ยเหรอที่จะตรวจอะ
ทองที่ปิดองค์พระอยู่นะฮะ
สององค์
องค์นี้สวยงามมากสมกับราคา
14,000
สมกับรางวัลที่หนึ่งที่ได้นะ
ตรวจดูแล้วก็จบเพราะว่าผมตรวจมาแล้ว
พิมพ์ เจดีย์นะพิมพ์เจดีย์ถ้าดูอย่างนี้อาจจะมองไม่เห็นพิมพ์เจดีย์
อาจารย์โจ๊กไม่พูดถึงเพราะว่าอาจารย์โจ๊กคอตรวจ
มองกลับด้านนะ มองกลับด้านน่าจะเห็น
แล้วผมไปตรวจคราบอะไรแล้วก็บอก
เป็นเจดีย์สวยนะ
มันคนละเรื่อง
จะคมชัดนะ
คราบ
นะ
อันนี้ไม่ได้เราก็เลยว่า
เห็นว่าเป็นรูปเจดีย์คมชัดนะฮะองค์พระนี่นะ
ตัดปัญหา คือคนที่ตรวจ ไอ้นี่ก็ว่าไม่ใช่ไอ้นี่ก็ว่าใช่
เสียงคม องศาหมดนะ
ไอ้เครื่อง40 ล้านจะตอบกัน
องศาเนี่ยเป็นพิมพ์เจดีย์นะ
ก็ไอ้เซียนเนี่ยมันยังไม่เชื่อของอมตะสยามเลย
เพราะอะไรที่เราไม่เชื่อ
ประเด็นคือเขาไม่ให้ความชอบธรรม
เจดีย์นะ
กับไอ้เครื่องอะไรต่างๆเขามองว่าเขา
ก็ถูก
แล้วก็ด้านหลังพระนะ
ซื้อขายพระตาเปล่า
ใช่ก็ถ้าเกิดเขาให้ความชอบธรรมกับเครื่องปุ๊บเนี่ย เป็นไงครับ
ก็เจ๊งเลยไง
ด้านหลังก็จะเป็นเนื้อหนึ่ง
แล้ว รู้ไหมว่าเมืองจีนที่เมืองจีน
มีรอยปูไต่มีเม็ด
เราต้องไปดู ผมเคยไปแล้วผมไปดูวัสดุโบราณผมไม่ได้ไปดูพระ
พระสมเด็จนะ มีพระสมเด็จ
มันขึ้น
ที่เมืองจีน
มีผงเม็ดผงวิเศษนะฮะ
อมตะสยาม
ฝังอยู่หลังองค์พระ
แต่ว่ามีแต่พระขาว
ก็มีคราบ
ประมาณ
รักแห้งเปรอะแล้วก็ร่อนหลุดไปนะฮะตามหลุมตามบ่อยุบย่นไป
แสนหยวนแสนหยวนไม่ใช่ถูกนะ แสนหยวนนี่ 500,000 บาท
อืม
ผมบอกนะ
จากมวลสาร
ที่ลงตลาด
อินทรีย์มวลสารอินทรีย์นะที่
ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะ
ย่อยสลายแล้วก็ยุบไปแล้วก็มีแคลไซต์ขึ้นมาปิดทับแทน
เขาเอาคนจีนมานั่งขาย
ประมาณพันผิว
แล้วมันก็มีร้านของ
รักที่ลงถมไปก็ขึ้นมาปิดแทนนะ
ที่คนไทย
มีรอยปูไต่นะ
แต่ว่าเขาจ้างมาจาก PC อะไรเงี้ยเนาะเอามา
อืม
เนื้อหา
จาก
ตกลงภาษาโอเครู้เรื่อง
สวยงาม นี่คือพระสมเด็จพิมพ์ เจดีย์นะ
แล้วผมดูมาตั้งแต่
เนื้อหาธรรมชาติสวยงามมากนะ
ประมาณช่วงปีที่แล้วที่ผมไปไหว้เจ้านะเพราะว่าผมจะเดินทาง
นั่ง
ไปปัสสาวะ เพราะผมจะไปไหว้เจ้าก่อน ก็เลยแบบ คุยกับแฟนก็เลย
ไม่เดี๋ยวก่อนพี่ไปลงทุนทำไมตั้งหมื่นกว่าบาทแล้วเราก็ไม่ได้จำหน่ายจ่ายแจกอะไรเพื่ออะไรเราจะพิสูจน์อะไร
อย่างน้อยเป็นความรู้สำหรับผม
อ๋อโอเคพี่ก็บอกเลยว่าเรา
นี่คือขอบพระนะ
จะซื้อทรูกันละ
ขอบพระยังคงเอกลักษณ์ยังคงมี
เรียกซื้อทรู
คือ
ความเก่าที่
คนนี้ก็ว่าอย่างนี้
ปลอมแปลงไว้คือรับ
คนนี้ก็ว่าอย่างนั้น
อ่า
แล้ว
ทองที่ปิดไว้ตั้งแต่สร้างใหม่
แล้วสมมติด้วยความ
เขาไม่เชื่อถือ
ๆเนี่ย
ไอ้ทำอย่างนี้ไอ้สมมตินี้ถ้าพี่ไปเสีย 14,000
ยังอยู่นะอยู่ตามหลุมตามบ่อตามขอบนะฮะ ยังไม่หลุดร่อนนะฮะ
มันเอา จุด เอาตรงไหนเป็นจุดกลางว่า
นี่เช่นเดียวกันนะมีคราบรักติดอยู่นะ
เราไปถูกต้อง หรือไม่ถูกต้อง
คราบรักติดอยู่มีทองปิดอยู่
เพราะทุกคนมองว่าซื้อพระบูชาพระก็ต้องการขายพระซะส่วนใหญ่
นี่พิมพ์เจดีย์มอง
ทุก
ใช่
อย่างนี้
คนหวังว่าจะขาย
เข้าใจ
เจดีย์นะ
พระได้ในราคาที่เหมาะสมที่เขาอยากได้
อืม
ก็เลยมองว่าวันเนี้ยพี่ไม่ได้ขายพระ จริงพี่ต่างนะ
อ่า
พี่ไม่เป็นพุทธศิลป์ไม่เชยชมเนี่ยแล้วพี่เอาพิสูจน์ต้องหมื่นกว่าบาทนะ
ผมพิสูจน์มาเยอะกว่านี้บางทีเราซื้อพระมาเยอะกว่านี้แล้วใช่ไหม
เหรอ โอเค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 
เราลงทุน ผมซื้อมาหลักแสนแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
เราเล่นมาเยอะแล้วแล้วทีนี้แบบบางคนว่า
อ่า
มองเห็นรูปทรงเจดีย์ไหมถ้ามองกลับด้านนี้จะไม่
ไหนคิดไหน จริง
อ่า
สวยงามมาก
จบข่าวถ้าเราพิสูจน์อันเนี้ย
อ่า
การดูพระ
สององค์เนี้ยหนึ่งสี่ปุ๊บเนี่ย
องค์เจดีย์
ถ้าใช่ตามที่เราคิดเนี่ย พระอีกเท่าไหร่ของผมอ่ะ ผมก็เทใจไปหมดเลย
เห็นรูปเจดีย์ป้อม
สมมติอย่างนี้ดีกว่า
งง
เอามาง่ายๆเอางี้
ชัดเจนนะ
สมมติผมมีพระอยู่1,000 องค์
อ่า
สมมตินะ
ด้านนี้
1,000 องค์เนี้ย มาจากที่เดียวกันหมดเลย
คราบพระที่ปิดองค์พระ
อ่า เอาอย่างนี้เข้าใจได้
บางคนบอกไม่ใช่บางคนบอกใช่เครื่องนี้ตรวจแล้วบอกเครื่องนี้ตรวจไม่ได้มาตรฐาน
สวยงามครับ สมกับ ที่ได้รางวัลที่หนึ่งมาความ
อ่า
ตรวจเครื่อง
คมชัด
อ่า
มีกี่เครื่องในประเทศไทยตรวจ
ความ
อาจารย์
มาหมด
คมชัดของพิมพ์พระแล้วก็
เขาบอกว่าเครื่องเขาดีกว่าของอมตะสยาม
นะ
ความ
เออ
อาจารย์ยกเครื่องนะเท่าไหร่
ละเอียดของ พุทธศิลป์ที่
ผมไม่รู้เขาก็บอกว่าเขาดีกว่า
ไม่
ยังคงอยู่ของพระองค์นี้นะฮะ
ก็นี่ผมทำผ่านจากกระทรวงแล้วสปสช
พุทธศิลป์ยังคมชัดสวยคมชัด
สปสชผมก็มีเครื่องตรวจสอบอยู่
เห็นหมดนะ
แล้วก็ทางกระทรวงเนี่ยฝากมาผมได้7,000ไง
ทั้ง จีวรทั้ง
ทำไมผมไม่ตรวจเครื่องที่
สังกติทั้งจีวรเห็นคมชัดนะ
ผมบอกผมไม่ยุ่งกับของนั้น เพราะว่า
มีเม็ดทองฝังอยู่เนื้อพระ
เราก็ทำของเราอย่างดี เราไม่ใช่ของ
แข้งขาองค์พระที่ขัดสมา
อาจารย์ก็ฝากมาก็
ธิเพชรนะ
ก็ ลดให้สมชายเป็น
นี่คือพระที่ได้รางวัลที่หนึ่ง
ก็คือถ้าพูดถึงถ้าคิดอย่างพี่ก็ถูก
ในงาน PSDA Award ครั้งที่ 5
นะเพราะว่าพี่มีพระเยอะและเล่นมาเยอะพระราคาแพงเนี่ย
นะ
อ่า
ก็ลองพิสูจน์ดูว่าตาเราตกลงตาเราแม่นไหม
ถ้าเกิดสององค์นี้ไปตรวจมาปุ๊บ
นี่คือเมื่อจัดอยู่ในกล่องที่มากับ
คือเอาจริงๆค่ามัน ผมมีในใจ
อ่า
ของทาง
แอบตรวจมาแล้วในระดับหนึ่งแล้วผม
PSDA นะนี่คือพิมพ์
อ่า
รู้แล้วแต่
เส้นด้ายใหญ่
อันเนี้ย มันมีค่าลึกกว่าลงไปอีก
นี่คือพิมพ์
แล้วมันมี
เจดีย์นะ
ตัวหนึ่งที่
แล้วนี่คือพิมพ์
เอาจริงๆเมืองจีน
ใหญ่ รวมกันเป็นใหญ่ได้ดีนะ
เขายังไม่ ยอมอาจารย์โจ๊กนะ
อืม
พระสมเด็จ
เพราะมันค่า
พิมพ์ใหญ่ได้ดี
แต่ละตัวเนี่ยผมจำไม่ได้ละ
ที่ส่งประกวด
ที่เขารู้
ได้รางวัลที่หนึ่งงาน PSDA Award
ว่าตัวหนึ่ง เครื่องตัวนั้นบอกธรรมดาสยามตัวองค์
ก็ผมก็เอามาถ่ายทอดเนื้อหาให้ดู
ที่ลองดูตรวจ
เนื้อหาองค์พระในการเข้ากล้องขยายสูงให้ดูนะครับ
ผมไปเห็นมาไปเห็นด้วยตาผมไม่ได้ฟังจากคนนี้พูด
ก็ โอเคครับแล้วจะลงให้ดูนะครับขอบคุณครับ
พูดแล้วไปเสียเงินตัวเอง
เขาไม่ได้โปรโมทคนที่ขายเครื่องตัวนี้กับหลวงพ่อ
ก็รอเพื่อนๆติดตามดูนะฮะ
เครื่องของอมตะสยาม
ผมจะลงให้ดูนะฮะ
เขาตรวจบอกเครื่องตัวนี้ใช้เครื่องมาตรฐาน
พระที่
ไม่ใช่บอกมาตรฐาน
เนื้อหาที่ไปประกวดได้รางวัลที่หนึ่ง
เขาจะขายเครื่องทำไม
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเกิดจะมีคนไปซื้อเครื่องแบบอมตะสยาม
คือองค์นี้ชุดนี้พิเศษยังไงรู้ไหม พิเศษตรงที่ว่าพระสามองค์เนี่ยพระสามองค์เนี่ย
ไปซื้อที่เยอรมัน ไม่มาซื้ออะไร
เนื้อหาเป็นเนื้อหาเดียวกันสีเดียวกันสีโทนเดียวกัน
อมตะจากเครื่องนี้ คือที่ ผมซื้อมาใช้กับเขา
นะ ผิวแบบสีผิวมะกอกสุก
แล้วเขาก็
เหมือนกัน แล้วเนื้อมวลสารก็
แต่ก็ คือเราอยู่สปสช
คล้ายๆกันนะ
เราก็รู้อยู่แล้วว่า
จึงจัดว่าเป็นพระที่
ตัวเครื่องแต่ละตัวเนี่ย
การคัดไปส่งประกวดเนี่ย
มันคืออะไรยังไง
ต้องใช้เวลามากเพื่อจะคัด
แต่ว่า รายละเอียดลึก
ให้พระที่มีลักษณะ
ก็มันเป็นเครื่องสเปกตรัม เพื่อส่งสารโมเลกุลและอะตอมของโลหะหรือของ
สีผิว เนื้อหาใกล้เคียงกันไปประกวด สมกับได้รางวัลที่1 PSDA Award ครั้งที่
ธาตุวัตถุ แล้วสามารถย้อนไปได้
5 เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่เหมือนกัน